สวัสดีครับ ผมเซลเอ็กนะครับ วันนี้นะครับจะพามาดูเจ้า Yamaha MT ศูนย์ เก้า นะครับ คันนี้หล่อๆนะ แต่งเต็มมาเลยครับ อ่ะนะครับสำหรับวันนี้นะผมเซลเอ็กนะครับ จะพามาดูเจ้า Yamaha MT ศูนย์ เก้า นะ แต่งหล่อๆกันเลยนะ คันนี้เลย นี่ชิวหน้าแต่งมีมาให้นะครับ กาดหม้อน้ำแต่ง Evotech นะฮะ ยางสภาพสวยๆ ใหม่ๆกันเลยนะ นี่ดูสภาพรถนะครับ อกล่างมีมาให้ กันล้ม Evotech มีมาให้แล้วนะครับ นี่คันนี้นะครับเป็นรถจดปี สองพันสิบแปด นะ เลขไมล์ หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโล ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ นี่คันนี้นะครับมีกันสะบัด Hyper Pro อาร์ เอส ซี มาให้ด้วยนะครับ ของแท้เลยนะฮะสภาพรถเนี่ยสวยๆเลยนะครับ เครื่องยนต์สวยๆ แห้งๆเลยนะครับ คันนี้นะครับเป็นท่อ Akrapovic Full นะครับ ของแท้เลยปลายคาร์บอนนะฮะแน่ใหม่ๆ สวยๆนะครับ ยางสวยๆนะครับ นี่นะฮะโช้คหลังนะครับ คันนี้เป็น Öhlins sub tank นะครับนี่ของแท้นะครับ รับประกันนะฮะเกียร์ quickshifter โรงงานนะครับ เตะเนียนๆ เตะสนุกสนุกเลยนะ สภาพรถนะครับ ถังสวยสีสวยนะครับ ใครกำลังหาอยู่นะ สายยกก็ได้นะ นี่บอกเลยแรงม้านี่ไม่ต้องพูดถึงโหดๆกันเลยนะ อ่าใครสนใจนะครับ ติดต่อเซลเอ็กได้เลย ศูนย์ หก หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง แปด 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 เก้า นะครับ หรือจะ add ไลน์เข้ามาก็ได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์เดียวกันเลย ศูนย์ หก หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง แปด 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 เก้า ครับเซลเอ็กยินดีบริการนะครับ